หยุดตะไบเล็บก่อนนะคะ ถ้ายังไม่รู้ว่าตะไบแบบไหนใช้ยังไง เรามาดูกันก่อนนะคะว่าตะไบมีกี่แบบ อย่างแรกนะคะก็คือตะไบกระดาษทรายจะมีความหนาในระดับหนึ่ง ส่วนใหญ่เราจะใช้ตะไบเล็บธรรมชาติตกแต่งทรง น้ำหนักจะเบาแล้วก็ราคาก็จะถูก แต่ว่ามันอาจจะสึกง่ายนิดนึง ต่อไปตัวที่2นะคะก็คือตะไบโลหะนะคะ ก็จะทำมาจากเหล็กหรือสแตนเลสก็ไม่เหมาะใช้กับเล็บที่บาง อาจจะทำให้แบบเกิดความเสียหายบนหน้าเล็บได้ อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือตะไบแก้วทำมาจากแก้วหรือคริสตัลจะมีความละเอียดที่ค่อนข้างดีแล้วเวลาตะไบไม่ทำให้เล็บแตกหักเหมาะสำหรับคนที่หน้าเล็บบาง ตัวต่อไปนะคะก็คือตะไบฟองน้ำตะไบฟองน้ำจะมีความหนาเหมือนฟองน้ำเราจะใช้ตะไบเพื่อให้หน้าเล็บเรียบขจัดความมันบนหน้าเล็บเพื่อที่จะเตรียมหน้าเล็บ ข้อควรระวังก็คือสำหรับคนที่หน้าเล็บบางจริง ๆ เราไม่ควรตะไบเยอะจนเกินไปจะยิ่งทำให้เล็บบางลงค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะก็คือตะไบไฟฟ้านั่นเองส่วนใหญ่นะคะ จะใช้ในร้านทำเล็บต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญเพื่อให้เกิดความชำนาญนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะสำหรับ Pick Me Up นะคะ เราก็มีตะไบอยู่หลากหลายให้เลือกเลยค่ะ ตัวแรกนะคะเราก็จะมี Shape Me Please ตัวสีแดงจะอยู่ที่ 100/100 กริตแล้วก็ตัวสีเหลืองก็จะอยู่ที่ 100/180 กริตแล้วก็มีตัว Smooth Me Please นะคะ ตัวนี้จะเป็น buffer นะคะอยู่ที่ 100/180 กริตแล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะเราจะมี Wooden Nail File นะคะ จะมีความบางแล้วก็ตะไบได้ง่าย เข้าซอกได้ง่ายนะคะ มีสีม่วงนะคะอยู่ที่ 100/180 กริตสีชมพูนะคะ อยู่ที่ 180/240 กริตค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อทักแชทเข้ามาได้ค่ะสำหรับ EP หน้าค่ะ เราจะมาพูดถึงเรื่องกริดหรือความคมของตะไบนั่นเองนะคะ รอติดตาม EP หน้านะคะ